ดาเนียลบทที่หกข้อที่สิบหกถึงยี่สิบหกนะคะพี่น้อง ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราจะมีโอกาสอ่านไปด้วยกันเลยนะคะ ในข้อที่สิบหกบอกว่า แล้วพระราชาจึงทรงบัญชา เขาก็นำดาเนียลมาทิ้งในถ้ำสิงห์ พระราชาตรัสแก่ดาเนียลว่า ขอพระเจ้าของท่านผู้ที่ท่านปฏิบัติอยู่เนืองนิดนั้น จงทรงช่วยกู้ท่านเถิด แล้วเขานำศิลาก้อนหนึ่งมาปิดปากถ้ำไว้ พระราชาก็ได้ทรงประทับตราของพระองค์ และตราของเจ้านายของพระองค์ เพื่อว่าจะไม่มีสิ่งใดอันเกี่ยวกับดาเนียลเปลี่ยนแปลงไป แล้วพระราชาก็เสด็จกลับพระราชวัง ทรงอดพระกยาหารตลอดคืนนั้น ไม่ให้นำสิ่งบันเทิงมาหน้าพระที่นั่ง และบรรทมไม่หลับ ถัดไปนะคะ ข้อที่สิบเก้าบอกว่า พอเช้าตรู่พระราชาก็ตื่นบรรทม รีบเสด็จไปยังถ้ำสิงห์ เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ถ้ำที่ดาเนียลอยู่ พระองค์ก็ตรัสเรียกดาเนียลด้วยเสียงโทมนัสว่า โอดาเนียลผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าของท่านซึ่งท่านปฏิบัติอยู่เนืองนิดนั้น ทรงสามารถที่จะช่วยกู้ท่านจากสิงห์ได้แล้วหรือ แล้วดาเนียลกราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระราชาขอทรงพระเจริญเป็นนิจ พระเจ้าของข้าพระบาททรงใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาปิดปากสิงห์ไว้ มันมิได้ทำอันตรายแก่ข้าพระบาท เพราะพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพระบาทไร้ความผิดต่อพระพักตร์พระองค์ ข้าแต่พระราชาข้าพระบาทไม่ได้กระทำผิดประการใด ต่อพระพักตร์ฝ่าพระบาทด้วย ฝ่ายพระราชาก็โสมนัสในพระทัยเป็นล้นพ้น และทรงบัญชาให้นำดาเนียลออกมาจากถ้ำ เขาจึงเอาดาเนียลออกจากถ้ำ ไม่ปรากฏว่ามีอันตรายอย่างไรบนตัวท่านเลย เพราะท่านได้วางใจในพระเจ้าของท่าน ข้อ ยี่สิบสี่ บอกว่า แล้วพระราชาทรงบัญชาให้นำคนเหล่านั้นที่ฟ้องดาเนียลมาโยนทิ้งในถ้ำสิงห์ ทั้งตัวเขาบุตรทั้งหลายของเขา และภรรยาของเขาทั้งหลายด้วย และก่อนที่เขาตกลงไปถึงพื้นถ้ำ สิงห์ก็ได้ฟัดเขาอยู่เสียแล้ว และหักกระดูกของเขาทั้งหลายเป็นชิ้นๆไป แล้วพระราชาดาริอัสทรงมีพระราชสารไปถึงบรรดาชนชาติ ประชาชาติทั้งปวง และภาษาทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในพิภพทั้งสิ้นว่า สันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายอย่างทวีคูณ เราออกกฤษฎีกาว่าให้คนทั้งหลายสั่นสะท้าน และยำเกรงพระเจ้าของดาเนียล ในราชอาณาจักรของเราทั้งหมด เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ทรงดำรงอยู่เป็นนิจ แผ่นดินของพระองค์จะไม่ถูกทำลาย และราชอาณาจักรของพระองค์จะดำรงจนถึงที่สุด ว้าว ให้เราได้มีโอกาสอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะคะ เอเมนพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะขอที่ถ้อยคำของพระเจ้าจะเป็นฤทธิ์เดชในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในเช้าวันนี้พระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดตรัสกับเราทั้งหลายวันนี้มีสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะที่เราทั้งหลายนั้น จำเป็นที่จะต้องยึดพระคำของพระเจ้าไว้และรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและความคิดใหม่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะสอนเราทั้งหลายที่นี่เป็นการส่วนตัวด้วยพระองค์เจ้าค่ะให้เรานั้นมีหูที่เปิดออกมีใจที่เปิดออกและรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระองค์ขอฝากมอบช่วงเวลานี้ไว้กับพระองค์พระเจ้าเราทั้งหลายอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูอาเมน อาเมนค่ะพี่น้องเราใช้เวลาใคร่ครวญด้วยกันสักครู่หนึ่งนะคะ ขอพระคำของพระเจ้าเกิดผลในชีวิตของเราทุกคนนะคะมีโอกาสได้สรุปนะคะสำหรับบริบทนี้นะคะในพระธรรมดาเนียลนะคะจริงๆแล้วสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะนะคะตอนนั้นก็คือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครองบ้านเมืองนะคะก็มาฟ้องดาเนียลนะคะว่า เขามีออกกฎมาว่าห้ามนมัสการนะคะพระอื่นนะคะ ก็คือให้ให้เคารพกษัตริย์ยกย่องกษัตริย์แต่เพียงผู้เดียวนะคะนับถือพระของเมืองนั้นอย่างเดียวนะคะแต่ทีนี้ดาเนียลเป็นคนนั้นที่เขารักพระเจ้าและเขาก็ยังคงสัตย์ซื่อกับพระเจ้า ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนจะตกไปเป็นเชลยหรือว่าจะอยู่ท่ามกลางกฎ บ้านเมืองแบบไหนก็ตามแต่ว่าตามหลักการของพระเจ้าก็คือว่าดาเนียลไม่มีพระอื่นใดนอกจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นจึงเข้าเป้าเลยนะคะสำหรับคนที่จ้องจะกล่าวหาดาเนียล ก่อนหน้านี้บริบทสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าเขาหาเรื่องจับผิดดาเนียลไม่ได้เลย เพราะว่าดาเนียลเป็นคนที่สัตย์ซื่อมากๆนะคะ ในเมืองเนี่ยมีเขาเรียกว่าตั้งอุปราชมาร้อยกว่าคนแต่ว่าจะมีอภิรัฐมนตรีประมาณสามคนดาเนียลคือหนึ่งในสามนั้น คือคุมอุปราชอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่งในสามที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงที่ดีด้วยเป็นที่รู้จักกันด้วยนะคะนี่คือคนของพระเจ้านะคะแม้ว่าไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ตามนะคะแต่ว่า หาช่องจับผิดไม่ได้นอกจากเรื่องธรรมบัญญัติพระเจ้าของเขานะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละก็เลยเป็นเหตุให้คนนำเรื่องนี้มานะคะวางแผนเพื่อที่จะฟ้องดาเนียลให้ได้นะคะเพราะว่าเป็นคนต่างชาติแต่ว่ามาปกครองประเทศเขานะคะ ดาเนียลเนี่ยเป็น อภิรัฐมนตรีที่ รับการรายงานจากอุปราชนะคะเพื่อที่กษัตริย์และประเทศนั้นจะไม่เสียผลประโยชน์นี่คือสิ่งที่เขาทำให้ในขณะที่เขาไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะคือการที่รักษาผลประโยชน์ที่นั่นให้ไปก็ไปเป็นพรให้กับที่นั่นนะคะแต่ในบริบทนี้เมื่อกษัตริย์ตรัสแล้วนะคะคืนคำไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือว่าดาเนียลก็ต้องถูกจับโยนลงในถ้ำสิงนะคะ ข้อคิดสามประการวันนี้ก็คือว่าประการที่หนึ่งก็คือดาเนียลนั้นสำแดงชีวิต กับคนรอบข้างโดยเฉพาะเจ้านายนะคะสำแดงชีวิตกับกษัตริย์กับพระราชาในตอนนั้นกับคนที่ดาเนียลนั้นทำงานอยู่ด้วยกับคนที่ปกครองดาเนียลในเวลานั้นเขาดำเนินชีวิตอย่างที่สำแดงชีวิตส่องสว่างนะคะเราสังเกตเห็นว่ากษัตริย์นั้นก็เสียใจใช่ไหมคะที่ดาเนียลจะต้องถูกโยนลงถ้ำสิงห์กลับมากลางคืนนี่ก็คือกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะไม่อยากที่จะรับความบันเทิงอะไรทั้งสิ้นรู้สึกว่าเป็นห่วงว่าดาเนียลน่าจะดาเนียลเพื่อนของข้า <laughs> น่าจะต้องถูกสิงกินไปแล้วนะคะแต่ว่าแล้วก็ตื่นแต่เช้าด้วยรีบมาหาว่าดาเนียลยังอยู่ไหมยังอยู่ดีไหมนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นว่าดาเนียลชีวิตเนี่ยของเขาเนี่ยเขาได้กระทบกับ หัวใจของผู้ปกครองบ้านเมืองในตอนนั้นก็คือกษัตริย์ เป็นชีวิตที่สะท้อน ส่งผลไปถึงกษัตริย์ด้วยเบอร์หนึ่งเลยนะคะเบอร์หนึ่งของประเทศเลยสูงสุดในประเทศแล้วแต่ว่าเขาเป็นที่รักของกษัตริย์ในเวลานั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเหมือนกันถ้าหากว่าเราเป็นคนนั้นที่ได้ทำงานนะคะ เราเองก็ต้องเป็นพรกับเจ้านายในที่ทำงานด้วย ท่ามกลางการต่อต้านการข่มเหงมากมายพระเจ้าจะส่งหนึ่งคนอย่างน้อยหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างเรานะคะพี่น้องอย่าลืมอธิษฐานเผื่อนะคะอธิษฐานเผื่อเจ้านายของเราอธิษฐานเผื่อผู้ที่มีสิทธิอำนาจอยู่เหนือเราด้วยนะคะนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่าในสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับว่าไร้ทางออกแต่ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นทางออก พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยพระองค์ทรงเป็นคำตอบพระองค์ทรงสามารถช่วยได้ หินที่ปิดปากถ้ำพี่น้องมันเหมือนกับภาพที่ว่ามันไม่มีทางออกแล้วศิลาเอานำศิลาก้อนหนึ่งนะคะมาปิดไว้ไม่ใช่ว่าเอาหินขนาดเท่าลูกแก้วที่ไปอุดนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่น้อง คือก้อนหินที่ปิดปากถ้ำเนี่ยมันเป็นก้อนหินที่ใหญ่ซึ่งต้องใช้คนหลายคนในการกลิ้งมาปิดนะคะแต่ว่า ในตอนนั้นก็คือมันเป็นภาพเหมือนกับว่าแม้ว่าจะไร้ทางออกแม้ว่าจะต้องเหมือนกับตกลงไปในดงสิงเลยนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าเป็นคนนั้นที่ช่วยตอนนั้นกษัตริย์ เบอร์หนึ่งแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้วสูงสุดของประเทศแล้วก็ยังช่วยดาเนียลไม่ได้ เพราะว่าพูดไปแล้วออกคำสั่งไปแล้วคืนคำไม่ได้แต่พี่น้องนอกจากกษัตริย์แล้วยังมีกษัตริย์เหนือกษัตริย์อีกนั่นคือพระเจ้าของเรา นอกจาก number one สูงสุดของที่นั่นแล้วพระเจ้าเป็นผู้นั้นที่อยู่เหนือ อยู่เหนือทุกสิ่งอยู่เหนือทุกคนพระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจพระองค์ทรง ทรงสามารถในการที่จะช่วยได้แม้ว่าชีวิตของเราหลายครั้งจะดูเหมือนกับว่าถูกหินกลิ้งมาปิดปากถ้ำแล้วและดูเหมือนกับว่าอยู่ในดงสิงมากมายที่คิดว่าเราไม่สามารถที่จะออกจาก วังวนนี้ไปได้แน่ๆแต่ว่าพระเจ้าเป็นคนนั้นที่จะช่วยเราได้นะคะเราเห็นว่าพระเจ้านั้นปิดปากสิงตลอดทั้งคืนสิงก็น่าจะหิวจัดเลยนะคะพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยจัดทั้งครอบครัวไปเลยนะคะ ประการที่สามก็คือว่าให้เราสัตย์ซื่อแล้วก็ไว้วางใจในพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่ดาเนียลทำ เหมือนกับหลายหลายครั้งที่เรานั้นได้ เหมือนกับพี่น้องหลายคนที่ได้ออกมาแบ่งปันเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า ส่วนของเราคือการที่เรานั้นไม่ได้ตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย ดาเนียลเป็นแบบนั้นนะคะพี่น้อง เขาเองตำแหน่งไม่ใช่เล็กๆนะคะ ไม่ใช่คนเล็กคนน้อย ไม่ใช่เป็นทาสนะคะ แต่เป็น อภิรัฐมนตรีนะคะ เป็นคนนั้นที่อยู่ใกล้ชิดกษัตริย์ ถ้าดาเนียลเป็นคนนั้นที่ เมื่อเขาฟ้องมาใช่ไหม ดาเนียลอยู่ใกล้ชิดกษัตริย์ เป็นคนใกล้ชิด เป็นคนที่กษัตริย์นั้นพอใจ ถ้าดาเนียลจะเป็นคนนั้นที่ฟ้องกลับไป กล่าวหากลับไป หรือหาเรื่องกลับไป พี่น้องลองคิดว่ากษัตริย์นั้นน่าจะฟังผู้ใดมากกว่ากัน <laughs> ดาเนียลถูกโยนลงถ้ำสิงกษัตริย์นี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ คิดว่าถ้าหากว่าดาเนียลหาเรื่องเหมือนกันฟ้องกลับไป กษัตริย์น่าจะเข้าข้างผู้ใด แต่ว่าดาเนียลไม่ได้ทำแบบนั้น แม้ว่ามีตำแหน่งสูง แม้ว่าจะใช้ ตำแหน่งของตัวเอง หรือใช้สิ่งที่เป็นสิทธิอำนาจของตัวเองในการทำ ทำการร้ายตอบแทนการร้ายก็ได้ แต่ดาเนียลเลือกที่จะไม่ทำ ครั้งแรกที่ดาเนียลรู้ว่ากษัตริย์เซ็นลงนามไปแล้ว ว่าถ้าหากว่าใครไหว้พระอื่นจะต้องถูกจับโยนลงถ้ำสิง สิ่งที่ดาเนียลทำก็คือว่าตอบสนองด้วยการขึ้นไปห้องชั้นบนค่ะ ทำอะไรคะ อธิษฐานค่ะ นั่นคือสิ่งที่คนที่มีตำแหน่งใหญ่ แต่ว่าเขาเป็นคนของพระเจ้า เขาเลือกที่จะทำ เลือกที่จะตอบสนอง ไม่ทำการร้ายตอบแทนการร้าย แต่เลือกที่จะนำความเหล่านั้นร้องทูลกับพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้า เพราะรู้ว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะไปสู้รบปรบมือกับใครมากมาย แต่ว่าให้พระเจ้าเป็นผู้นั้นที่ได้ตอบแทนแต่ละคนตามการกระทำของเขา ดาเนียลเลือกที่จะหว่านสิ่งที่ถูกต้อง เลือกที่จะหว่านในยะในด้านของฝ่ายวิญญาณ หว่านในสิ่งที่เป็นชีวิต สุดท้ายแล้วเขาได้เก็บเกี่ยวชีวิต ไม่ใช่แค่มาร้องทูลกับพระเจ้าแค่ตอนที่กำลังจะมีปัญหาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าชีวิตของดาเนียลนั้นสำแดงชีวิตมาตลอด มีชื่อเสียงที่ดีมาตลอด รักษาผลประโยชน์ให้ประเทศมาตลอด นั่นคือวิถีชีวิตของความสัตย์ซื่อ ความสัตย์ซื่อตรงต่อพระเจ้า ทั้งต่อหน้าและลับหลังเป็นเหมือนกัน ต่อหน้าไม่ใช่ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่ง แต่ว่าต่อหน้าและลับหลังเป็นเหมือนกัน นั่นคือวิถีชีวิตแห่งความสัตย์ซื่อ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ถวายเกียรติให้กับพระเจ้า ทำสิ่งที่พระเจ้านั้นจะได้รับพระเกียรติ นั่นคือสิ่งที่ดาเนียลเลือกที่จะทำนะ หว่านในสิ่งที่ดีมาตลอด พี่น้องถ้าวันนี้เรายังไม่ได้เป็นคนนั้นที่หว่าน ในสิ่งที่ดี พี่น้องให้เราเลือกที่จะหว่านนะคะ เพราะว่าเมื่อเราตัดสินใจหว่านไปแล้ว พี่น้องวันข้างหน้าเราจะได้เก็บเกี่ยวแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นในทางตรงกันข้าม เราก็สังเกตเห็นว่าคนที่กล่าวหาดาเนียลนั้นเขาเลือกหว่านการใส่ร้าย หว่านการป้ายสีการหว่านการฟ้องร้องกัน นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้เก็บเกี่ยว เขาไม่ได้เก็บเกี่ยวชีวิตพี่น้องเขาต้องรับผลในสิ่งที่เขาได้หว่านลงไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เรานั้นได้ เห็นแบบอย่างชีวิตของดาเนียลอาเมนไหมคะที่เรารู้ว่า สิ่งที่เป็นในส่วนของเราที่จะต้องทำก็คือว่าเรานั้นได้สัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตต่อหน้าพระเจ้า เป็นพรต่อคนรอบข้างด้วยไว้วางใจในพระเจ้าด้วยพระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ว่าสิ่งนั้นไม่ได้ทำอันตรายต่อดาเนียลเลยเพราะท่านวางใจในพระเจ้านั่นคือนั่นคือความวางใจที่เรามีในพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ที่ยังทรงพระชนอยู่และพระองค์ก็มีสิทธิอำนาจอยู่เหนือเราและพระองค์ก็ทรงสามารถที่จะช่วยเราได้ให้เราได้วางใจในพระเจ้าผู้ที่เป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเราอาเมนไหมคะพี่น้องนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะเราจะมีโอกาสได้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน